สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ T ยี่สิบหก E ห้า รถพรีเมียม Tank tier แปด Heavy Tank ของอเมริกานะครับ คือคันนี้เป็นคันที่ผมแนะนำหลายๆคนเหมือนกันเป็น Heavy Tank ที่เล่นง่าย มีความคล่องตัวหัวแข็งปืนดีคุมเป้าดี ลูกก็เป็นลูก เอ พี ซี อาร์ ดี พี เอ็ม ดี ด้วย ซึ่งวันนี้ผู้เล่นก็คือคุณเก่ง The Returner มาเล่นให้ชมกันนะครับ อยู่ใน map Lakeview นะ Lakeview มาถึงเมื่อกี้ก็ซัด เอ็กซ์ เอ็ม หกสิบหก เอฟ แล้วก็ซัด เอส เอ็ม วี ซี ซี ห้าสิบหก อื้อหือซัดไม่หยุดครับ Tiger ทู ก็โดนครับ นะ โหลดเร็วซะด้วยแล้วจิกคมคมจิกหัว Tiger ทู ไปอีก สองร้อยสิบ damage อาจจะไม่ได้หนักหน่วงแต่เนี่ยครับ ดูความคมนะ คมกริบคมกริบเนี่ยโหลดยิงโหลดยิงเป็นว่าเล่นครับ หัวแท็ก Tiger ทู ไป สองร้อยยี่สิบสอง หัวแข็งๆด้วย แหมจะรีด ดี พี เอ็ม นะ คันนี้มันรีด ดี พี เอ็ม โดยการที่แบบ เนี่ยขยันยิงนะโหลดยิงโหลดยิงหาเนินเล่นปืนดีมาก หัวแท็กไปอีกทีนึงครับ Tiger ทู แม่แต่ยังเขาน่าจะซ่อมหรือเปล่า อืม เจาะหน้าไปเต็มๆครับ คุณเก่งมาเล่นลายหนึ่งนะ ปีนขึ้นมาเล่นแล้วก็ กดดันตรงนี้เลยครับ คือมันเป็นรถที่แบบ carry ได้ดีมากๆนะครับ พยายามจะยิง Tiger ทูก่อนครับ อีกนัดเดียว Tiger ทูร่วงแน่นอน ด้านหลังมีโกวิก้าอยู่ เน้นๆไปครับ สองร้อยยี่สิบห้า สบายครับ โอ้โห แป๊บๆนี่ ดี พี เอ็ม ขึ้นมาถึง สองพันหกร้อย แล้ว ตรงนี้มีโคเมต โคเมตมา โอ้โห ดีสุดๆนะครับ ไกลๆทีนึงโกวิก้า ได้ทุกระยะครับ บอกเลยว่ายิงได้ทุกระยะ อีกสักทีนึง อ่า สองร้อยสามสิบสาม ไป ในเกมนี้อยู่ในห้อง tier เจ็ด tier แปดนะฮะ ไม่มี arty ด้วย มายืนแบบค้ำตรงนี้สบายๆเลย โกวิก้าไม่ไหวครับต้องถอยครับคุณเก่งหาพื้นที่เล่น ขยับนิดนึงนะครับพยายามจะเอ้าเห็นครับสู่หนึ่งห้าสองไปไกลเลยครับ ไกลแค่ไหนก็ไม่มีปัญหานะคันนี้ ปืนคมดีแล้วโกวิก้าวิ่งหนีไปไหนเรียบร้อยครับหนึ่งคิวไป ใกล้ๆบ้างดูปืนมันคุมเป้านะ เออใส่อุปกรณ์มาสามอย่างโหลดเร็วปรับเสถียร แล้วก็หัวส้มนะครับเพิ่มเลือด แล้วคันนี้มันเพิ่งจะได้บัฟมาไม่นานด้วย ค่อนข้างดีมากๆบัฟในเรื่องคุมเป้าด้วยนะครับ น่าเล่นมากน่าเล่นมากมีขาย ทั้งใน ร้านค้าที่เป็นพันธบัตรด้วยนะแต่ว่าคันนั้นจะเป็นแพทริออตมีลายมาให้เลยก็ดีดีเช่นกัน นัดนี้สแนปโคเมตไม่โดนแล้วโดน เอส เอส พี ดี เค สวนมาหนึ่งนัดครับโดยที่มองไม่เห็นด้วย อ่าทางนู้นก็เริ่มตั้งรับกันแล้วนะสกอร์ยังไม่หนีไปไหนครับสองต่อสามตรงนี้ออกมาเพจล่างของ เอ็กซ์ เอ็ม หกสิบหก เอฟ ไป เอ็กซ์ เอ็ม นี่อีกนัดเดียวเรียบร้อยแน่นอน แหมเพื่อนโดนครับเพื่อนโดนซูหนึ่งห้าสองครับไปไปมามาตรงนี้ ก็ โดนไปเยอะครับฝั่งเราสองต่อห้าครับสกอร์ตอนนี้โคเมตเรียบร้อยครับนัดเดียวอยู่ครับ คุณเก่งพยายามจะตีตื้นขึ้นมาตอนนี้ตรงนี้ก็มีคุณเก่งตรงนี้แบกอยู่นะครับแล้วก็มีเพื่อนในทีมอีกสองสามคันด้านหลัง แต่ว่าในเกมนี้ไม่มีอาร์ตี้ไม่มีจอนก็สบายหน่อยครับดีหน่อยครับ ไม่มีใครมากวนใจหน่อย เพราะคันนี้ถ้าอยู่บนเนินแล้วเนี่ยโอ้โหแบกสบายครับ โดดเร็วปืนคม ดี พี เอ็ม ดี ฝั่งตรงข้ามนี้ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับเท่าที่รู้ก็ด้านหลังก็มีซูหนึ่งห้าสองมี เอส เอส พี ดี เค ด้วย ใกล้ๆก็จะเป็น เอส เอ็ม วี ซี ซี ห้าสิบหก เอ็กซ์ เอ็ม ก็ยังอยู่นะ คุณเก่งพยายามบลายเข้าไปหา เอส เอส พี ดี เค นะครับ เอส เอ็ม วี พยายามจะปีนขึ้นมานะพยายามจะ ขึ้นมาสปอตหรือเปล่า เยอะอยู่ตรงนี้โอ้โหแล้วฝั่งในเมืองครับตอนนี้แย่ครับ
Withdraw from that position.
คุณเก่งบอกเพื่อนถอยไป มาทำไม รถบางๆป้อมไม่มีมาทำไม <laughs> เพื่อนบอกเยี่ยมเลย <laughs> เยี่ยมเลยเหมือนประชดนะแล้วก็ไปเลยเนี่ย ตอนนี้ในเมืองเนี่ยแตกมาแล้วครับโอ้โหเพื่อนในทีมก็กำลังเพ่นมา ทางเนี้ยทนได้อยู่รับไหวอยู่แต่ถ้าในเมืองประกบเข้ามาด้วยแล้วก็เดือดร้อนแน่นอนครับ ตอนนี้คุณเก่งก็ทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่าด้านหลังของเขาก็มี อยู่หลายคันอยู่นะ พยายามจะออกมามองบ้างอะไรบ้างอ้าวเห็นครับไทเกอร์พีก็มานะครับ ตำแหน่งตรงนี้ snap โอ้โห snap คมกริบนะครับ snap คมกริบแล้วบล็อกได้ด้วย แต่ว่ามองไม่เห็น เอส เอช พี ดี เค นะ แหมเห็นอยู่ติ่งเดียวนะ เอส เอช วี ดี เค ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับโดนยิงเข้ามาหนึ่งนัด ต้องชะงักทันทีว่าเราหาเขาไม่เจอนะ หนำซ้ำยังมีซูหนึ่งห้าสองด้วย ชะโงกมาอีกทีหนึ่งเจอ Tiger P ครับเหมือนเดิม โอ้ Tiger P เล่นลูก เอช อี โดนเข้ามาสิบสองเอาได้สิ เห็นหัวอยู่นิดนึงแหม snap นัดนี้เข้าหินครับ ลูก เอช อี อีกแล้วครับแต่ว่าโดน track ซ่อมไปครับ เห็นอยู่นิดเดียวนะมัน ไม่น่าจะโดนนะมันเล็กมาก แล้วก็ยังมี เอส เอ็ม วี ซี ซี ห้าสิบหก นี้เขาก็มา proxy เราไว้ด้วยนะเราจะโดนเห็นตลอด ทาง Tiger P เขาก็เห็นเราตลอดเขาก็ไม่ออกนะเขาก็ไม่ออกมาแน่นอน เพราะเราตั้งปืนรออยู่ สกอร์สามต่อหกครับนิ่งๆเอาออกมาแล้วครับไทเกอร์โอ้ไทเกอร์หนึ่งครับมายังไงครับมาถึงก็ถลามาเลย ไทเกอร์หนึ่งก่อน เน้นๆเข้าไปครับสองร้อยสามสิบหก ไทเกอร์พีบ้างไทเกอร์พี อือหือแล้วไทเกอร์พีก็ยังเล่นลูก เอช อี อยู่นะ เออ นี่ครับคันนี้ครับ เอส เอ็ม วี ครับเผลอๆก็จัดสักหน่อยครับขึ้นมาเยอะไป เห็นซูหนึ่งห้าสองครับบล็อกได้ด้วยนะ เอาตัวไกลๆก่อน ตัวใกล้ๆก็ ยิงไม่ได้นะครับเอาตัวที่มันยิงได้ก่อนดีกว่าครับซูหนึ่งห้าสองนี่เห็นหัวอยู่นิดนึงรอเขาขึ้นมาแล้วโดนครับสองร้อยสามสิบสามไป อีกนัดหนึ่ง ยังอยู่ไหม ไม่อยู่ครับลงไปแล้วนะถ้าอยู่ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะ คันนี้ดีกว่าครับยิงง่ายครับไทเกอร์พีน่าจะเป็นผู้เล่นที่ เล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะเล่นลูก เอช อี แล้วทำแบบว่าใช้สเคปแบบนี้ ตูดยื่นขนาดนี้ ยิงง่ายนะยิงง่ายเลยนะ เห็นท้ายอยู่ครับ snap ไปครับสองร้อยยี่สิบสี่ ยิงได้เรื่อยๆแบบนี้ ต้อง snap เพราะว่ามีคันอื่นที่เรามองไม่เห็นด้วยนะครับ เอ่อไปยืนแช่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะ ซูหนึ่งห้าสองเนี่ยน่ากลัวอยู่นะครับ <laughs> น่ากลัวอยู่ ถ้าโดนเขายิงเข้ามาเต็มๆก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับ snap ไปครับเหมือนเดิมครับไทเกอร์พีครับ อีกสักสองนัดนี่น่าจะร่วงเหมือนกันนะสำหรับไทเกอร์พี แบกกันยาวๆครับตรงนี้ พยายามจะบลายซูหนึ่งห้าสองนะ ตามจุดต่างๆ เพราะว่าถ้าโดนก็คือนัดเดียวล่วงเหมือนกันครับซูหนึ่งห้าสอง ไทเกอร์พีก็เข้าไปแล้วครับ คนที่โดนหนักๆด้านหลังก็หลบกันไปเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าขึ้นมาโดนเห็นก็โดน โดนยิงตลอด ก็ต้องหลบเข้าไป เอ้า เดฟไปเดฟมาได้เรื่องอยู่ครับ ตอนนี้สกอร์เจ็ดเท่าครับ เพื่อนก็เดฟกันดีนะ เพื่อนเดฟกันดีครับ เพลงมาแล้ว เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้น เจ็ดเท่าตึงๆครับ เหลือเวลาอีกประมาณห้านาที มีคนบลายด้วย เราก็บลายกลับ ไม่รู้ตรงไหนเหมือนกันก็บลายไปก็บลายมาแล้วกัน ลูกกระสุนให้มาเยอะ ซึ่งลูกกระสุนคุณเก่งก็ใช้ลูกทองนะ โอ้โห ก็ ก็ ก็เปลืองอยู่เหมือนกันงานนี้ เปลืองอยู่เหมือนกัน อ้าว เอ็กซ์ เอ็ม หกสิบหก อืม พยายามเล็งไปที่ตุ่มบนหัวแต่ว่าข้ามไปนิดนึง เอาใหม่ครับ โอ้โห สะท้อน แหมฝั่งตรงข้ามก็พยายามจะเล่นนะ แต่ว่าเขาก็กลัวเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนก็เหลือเลือดกัน กระจึงกระจึง อย่างนิดอย่างละหน่อยนะ ซูหนึ่งห้าสอง โบลาดอยู่นี่ครับ โอ้โห กว่าจะเจอโบลาด ถ้าเขาไม่ยิงก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ เห็นหัวอยู่นิดนึงตรงนี้แบบเล็กนิดเดียว ยิงยากอยู่ S เอ็กซ์ เอ็ม หกสิบหก ตรงนี้ ไม่ทันนะ ไม่ทันนะครับ เอส เอช พี ดี เค ที่โดนยิงเข้ามาตอนแรกก็คือไปแล้วนะ ล่วงไปแล้วตั้งแต่เขาย้ายไปตรงไหนแล้วก็ล่วงไปเลยนะ ตรงนี้ก็จะเหลือโบลาดเหลือซูหนึ่งห้าสองเหลือ เอ็กซ์ เอ็ม โบลาดอยู่นี่ครับ แหม เอ้าหูโดนด้วย เป้ายังไม่สุดโดนด้วย ลูกกระสุนวิ่งเร็วดีด้วยนะครับ ตรงนี้ เอส เอ็ม วี แหม ไม่ทันครับ โบลาด ไม่ได้แล้วครับ โบลาด คุณเก่งเช็คแล้วนะว่าด้านหลังก็ไม่มีใครมองก็ลงมาเลยครับ ตรงนี้ไทเกอร์เรียบร้อยครับ สามคิวไป เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม อยู่ไหมเอ่ย อ่า เอ็กซ์ เอ็ม อยู่นู่นครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเหลือโบราณนะ ศูนย์ หนึ่งห้าสอง อยู่ด้านหลัง โบราณตรงนี้ทางซ้ายเป็น เอ็กซ์ เอ็ม ดันเลยครับ เอ็กซ์ เอ็ม ก่อนครับ ท้ายเหนาะเหนาะเรียบร้อยครับ สี่ คิว โบราณเหลือเลือดอยู่ ห้าร้อย กว่า แท็กไปหนึ่งครับ แล้วก็เทรดไปเลยครับ ชนไปหนึ่งที แล้วเพื่อนเก็บครับเรียบร้อยครับ คันสุดท้ายซูหนึ่งห้าสอง วิ่งนี้ไม่ได้ หนีกับมีเดียมเลยแล้วก็เรียบร้อยครับ ได้มาคิวนึงเป็นห้าคิว สวยๆ โอ้โห ของดีจริงๆนะ บอกแล้วนะว่ารถคันนี้มันของดีนะครับ T ยี่สิบหก อี ห้า แล้วคุณเก่งก็เอามาเล่นให้ได้ชมกัน โดยการใส่อุปกรณ์ธรรมดาทั้ง สาม ชิ้นเลยนะครับ โอ้ทำ damage ไปเยอะมากๆนะ ในเกมนี้ก็ M แตกครับ ได้ เอ Tanker นะครับ ได้ Steel Wall ด้วยกำแพงเอ่อกำแพงเหล็กนะครับ แล้วก็ได้ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่ ได้เงินมาถึง สามแสนหนึ่ง แล้วก็ค่าประสบการณ์ หกพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ยิงไปหลายคันมากๆนะ ยิงไปทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบห้า damage ห้า kill ด้วยกัน ค่าประสบการณ์ดิบ สองพันหนึ่งร้อยสิบ เลยนะครับ ตรงนี้สูงมากๆ ยิงไป ห้าสิบสี่ นัดเข้าเป้า สามสิบเก้า เพราะว่า blind ไปเยอะด้วยนะ แล้วก็ เจาะเกราะเข้าไป สามสิบสี่ นะครับ damage รวม เจ็ดพันสี่ร้อย ครับ บล็อกไป สองพันสามร้อยสี่สิบ นะ แล้วก็มี assist อีก เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป หกพัน นะ ค่ากระสุน สองแสนสามหมื่น เพราะว่า ใช้ลูกทองล้วนๆเลย นะ เยอะมากนะ <laughs> แล้วก็ blind ไปเยอะมากด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็มียุทธปัจจัยอีก หกพัน ก็ยังเหลือมาใช้ถึง หกหมื่นสามพัน นะ เพราะว่าเขามี boost มาด้วยนะครับ ก็ boost ไปเยอะแหละนะครับ แล้วเป็นบัญชีพรีเมียมด้วยนะ ก็เลยยังได้ตังค์อยู่ ได้ตังค์เยอะด้วย ถ้าเล่นลูกธรรมดานี้ก็จะได้ตังค์เยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคันนี้เล่นง่ายนะ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วย วันนี้ก็ขอบคุณคุณเก่งด้วยที่เอา T ยี่สิบหก อี ห้า มาให้ ได้ชมกันนะครับว่า เล่นแบบฝีมือเจ๋งๆมันเป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณ The Returner ด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ